ถ้ามีไฟกระพริบต้องรีบเข้าตู้ครับ
อืม
เอ้ยไฟกระพริบเข้าตู้
ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหน
เข้าตู้หาตู้ไปต่อไปแม่ไปเถอะไป
กลัว
เข้าตู้ครับเข้าตู้เข้าตู้
กลัว เข้าตู้กดอะไรกดมีคนซ่อนอยู่
กด แม่ปุ่มข้างๆ
มีคนซ่อนอยู่
แม่ อาโปอยู่ข้างใน สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเล่น Roblox กันมาอยู่กันใน map Doors อันนี้ที่ไม่มีคนเซิร์ฟ VIP ผมครับ
เย
อาโป้ไปอยู่ไกลๆทำไม
และนี่คือใครอ่ะเล่าให้เขาฟังก่อนแล้วนี่คือใคร ที่วิ่งไม่เป็นอยู่เนี่ยวิ่งไม่เป็นอยู่ตรงนี้
แม่
คนนี้ก็คือแม่ครับ
แม่ก็คือฮังกี้ชาบู90เพราะแม่ชอบกินชาบูมาก
<laughs> ใช่ครับ
ซึ่งคุณแม่ก็จะลองเข้ามาเล่นกับเด็กๆดูนะว่าเป็นยังไง
ชุดผมก็เปลี่ยนใหม่เยอะมากเลยครับทั้งตัวเลยเปลี่ยนทั้งตัวเลยครับ
คือไม่ได้เล่นมานานมาก
ที่จริงตัวผมยาวจืดมากเลยนะครับ
คือผมก็ไม่ได้ cast เกมมานานครับผมก็เลยชุดผมก็เลยไม่เหมือนเดิมหมดเลยครับ
ที่จริงตัวผมมันยาวจืดมากเลยนะครับแต่ตอน
เปลี่ยนไป
แล้วแบบนี้มันเล่นยังไงครับเล่าให้ฟังมั่ง
ก็เป็นเกมผีครับ
เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
เกมผี
เข้าลิฟต์
อันนี้ก็เป็นลิฟต์ตอนเริ่มเกมครับ
อ๋อคือคุณแม่ต้องเข้าลิฟต์ตามใช่ไหมอ่ะไปเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วนะครับ โอเคไปเลย อันนี้ก็เป็นลิฟต์ครับ
ค่อนข้างที่จะ
มันก็จะเริ่มเป็นเกมผีครับ
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวครับ
เพลงก็เพราะอยู่บ้างครับ ผมชอบเพลงแบบนี้มาก
เดี๋ยวเล่าให้คุณแม่ฟังก่อนว่าคุณแม่ต้องเจออะไรบ้างคุณแม่กลัว
มันก็จะมีผีบางตัวครับถ้าไฟกระพริบให้เราเข้าตู้
สัตว์ประหลาด
ถ้ามีเสียงดัง ให้เราหันไปมองไปทั่วๆครับถ้าเรามองมันมันจะหายไปครับ
เดี๋ยว
แล้วก็
โอ้ยตื่นเต้นอะแล้วใครจะช่วยแม่ได้ไหมอะ
มันจะมีห้องที่ต้องวิ่งหนีผีครับ วิ่งหนีผีวิ่งเร็วมากครับ ต้องหลบให้ได้
คุณแม่วิ่งไม่เป็นอะ
อันนี้คือให้เราซื้อของนะครับ
ซื้อกับใครซื้อตรงไหน
เราก็จะต้องดูอันนี้ครับ ลูกบิดประตูเนี่ยครับ อันเนี้ยเขา
ครับ
เดี๋ยวจะช่วยให้
เรียกน็อตกันครับ เขาเรียกน็อตกัน อันเนี้ยผมมี 1,000
ซื้อยักษ์พริกซื้อยักษ์พริก
ผมจะซื้ออโปซื้อฟิตครับ
ยักษ์พริก
อันเนี้ยครับโปซื้ออันนี้ เดี๋ยวผม ไม่ซื้อดีกว่าครับ
ไฟเช็ค
เก็บเงินไว้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียเงินไปหนึ่ง
อโปเราด้วยนะ
<laughs> เสียเงินไปหนึ่ง โอ้ยจะใช้ยักษ์พริก ประตูที่หนึ่ง
อ้าว
อย่าใช้โปอย่าใช้
เลย อ๋อเอาไว้ห้องที่มืดใช่ไหม
โอเคครับ
แล้วยังไงต่ออ่ะทุกคน
เปิดประตูครับ
ตื่นเต้น
เสียงมันแอมบูธเลย
เสียงยังไม่มีอะไรมาครับ
ตามไปติดๆเลยนะเล่นไม่เป็นหรอก แล้วยังไงต่ออ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เดินไปเรื่อยๆครับ ห้องแรกจะไม่ค่อยมีผีครับ อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยนะมันรอคุณแม่ด้วยเด็กๆอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณแม่อยู่ไหนอ่ะเอ้าทุกคนหายไปไหนอ่ะ
เอาอโปเราด้วย เอาแม่หายไปไหนอะ
แม่อยู่ในห้องแรกที่เดินเข้ามาแล้วทุกคนหนีไปไหนก็ไม่รู้
แม่ครับ
แม่
แม่หันหลังแม่เดินผิดทางอะแม่
อยู่ข้างหลัง
ทางอะแม่
หาไม่เจอหาทุกคนไม่เจอ
อยู่นี่
แม่ครับอยู่นะ
โอ๊ยตื่นเต้นไปหมด โอ๊ยตายตายเอาไปไปไป
โอ้ยโอ้ย
ทุกคนรอคุณแม่ด้วยสิคุณแม่บังคับทิศทางไม่เป็นเอ้าหายไปไหนอ๋อโอเค
อยู่นี่
มันก็จะเงื้อเงื้อเงื้อหน่อยนะ เฮ้ย
ไม่ค่อยมีอะไรครับแม่
ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ
ติดอ่ะติดไปหมด
แต่ประตูต้องจำเลขให้ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
ประตู5นะครับ
ทำไมทุกคนวิ่งได้รวดเร็วแล้วทำไมคุณแม่ติดติดคุณแม่วิ่งไม่เป็น
รอก่อนโปรอแม่ก่อน
ติดอ่ะ
อยู่ตรงนี้แม่ กลัวจัง
คงอย่ากลัวดิ คนเดินไม่เป็นอย่ากลัวกว่าอีก
ใช่
โป รอแม่ด้วย
เฮ้ยติดติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาโปโปรอด้วย
โอเคเปิดประตูเฉยๆ
อาโปเปิดประตูที่โดนกรีดกันหมดตายเลยครับ
ไม่ใช่
คือห้ามอยู่กันไกลครับถ้างั้นจะโดนกรีด
โอ้ยอยู่ไกลๆโอ้เปิดประตูเฉย
กี่อุ้ย
ไม่มีอะไร
แม่อุ๊ยอะไร
อุ้ยไปเรื่อยอะกลัว
ไปกันต่อครับ ประตู9
ถ้าคุณแม่โดนอะไรบางอย่างนะคุณแม่จะออกทันทีเพราะว้ายคุณแม่เดินไม่ได้
อาโปรอด้วยโป อุ้ย
อุ้ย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 
ตู้หล่นครับแม่
เอ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เปิดได้ครับ
ห้องไหนครับอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งสิทุกคน อุ้ยมืดมืด
อย่าแย่ง
ห้องสำหรับเก็บของครับ อุ้ยอุ้ยชนตู้ครับ
ระวังตัวที่มันเพิ่มมาใหม่นะครับแม่
อุ้ยไม่มีเสียงอะ
ไปต่อครับประตู 11
ทุกคนรอก่อนที่
เฮ้ย อาโปรอไปกัน โอเคตอนนี้ก็เพิ่งจะไปไม่ไกลครับตื่นเต้น
โอ้เห็นผมแม่บาง
คุณแม่กลัวมาก
ถ้ามีไฟกระพริบต้องรีบเข้าตู้ครับ เอ้ยไฟกระพริบเข้าตู้เข้าตู้หาตู้ไปต่อไปแม่ไปต่อไป
ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหน กลัว
เข้าตู้ครับเข้าตู้เข้าตู้
กลัว เข้าตู้กดอะไรกดมีคนซ่อนอยู่
กด แม่ปุ่มข้างๆ
มีคนซ่อนอยู่
แม่ อาโปอยู่ข้างใน
ก็แม่ไม่กดรูปตู้
กดแล้ว
ไม่ก็อาโป อ่ะแย่งตู้แม่
ไม่ได้แย่งเขาเข้าไปก่อน อ๋อลัชก็จะจับแม่ได้แล้วแม่ก็จะเดสมอลเล่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่แม่ก็ดูอยู่ได้ครับ
โอ้ยโดนสควิช
อ๋อเกิดใหม่ได้
โอ้โดนคอเกตเราต้องใช้โอบัก
เราต้องใช้ Robux ครับ
โอ้โดนคอเกตครับแม่
<laughs>
อ๋อถ้าเราตายแล้วเราแม่ก็จะเห็นว่าทุกคนเป็นยังไงใช่ไหม
ยังรอด
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคก็จะสามารถดูได้ว่า
อุ้ย อ้าว
ใครเป็นยังไงอ้าว
กดผิดครับ
นี่ไอแล้วนะอโปหายไปไหนแล้วอะ
อโป
อโปอยู่บนนี้
โปรอด้วยนะ
โออยู่
ตอนนี้ไออยู่ในห้องนะคะทุกคน
อยู่ในห้อง
ที่ทุกคนเมื่อกี้ตัวคุณแม่น่ารักใช่ไหมล่ะทุกคนคุณแม่แต่งตัวมาอย่างดีที่สุดเพื่อจะเล่นเลย
โปรอด้วยนะ
แต่คนนั้นยอมไปแล้ว
แต่ก็ตายไปก่อน
โอเคไป
เคยแล้วเราจะชนะไหมอะแมปนี้ยาวมากไหม
ยาวครับมีถึงประตู100ครับ
โอ้ยตายแล้วงั้นเราจะเล่นถึงประตูอะไร
1 ล้านมั้ง
ไม่ผ่านครับไม่น่าจะผ่านครับ
คอยใช้ยกพริกนะ
โปอย่าเพิ่งยังอย่าเพิ่งโปนี่มีไฟแช็กโป มาเอาไฟแช็กไหม
เอา
เอาไปทำอะไรไฟแช็ก
เอาไปจุดไฟครับมันจะมีห้องที่มืด
อ๋อแล้วก็เราสามารถเก็บเหรียญเก็บอะไรได้
โอเคพี่มีกุญแจโปอย่าเพิ่ง
งั้นเดี๋ยวเครื่องคุณแม่กดออกก่อนนะคุณแม่ก็ได้รู้แล้วว่า Roblox Map Doors มันเล่นยังไง
อุ้ยนี่ไงครับ อุ้ยไฟแช็ก จุดไม่ติด
กูจุด
ตุ
ตุดอะไรเรา
ดจีน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงมีเสียง ตอนนี้ผมก็
อุ้ยนี่เราก็ไม่ได้ cast มานานเป็นเวลา4 เดือนได้ไหม
4 ปี
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอเคครับตอนนี้ เจอสวิตช์แล้วโปไป
นี่เราก็จะใช้เวลาเล่นกันทั้งหมดประมาณ
1 ล้าน
ไม่ใช่แล้ว เราเล่นกันอีกสัก
ก็จนกว่าจะตายครับ
โอ้โหมันจะนานมากเกินไปหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยนี่ประตูว้ายอุ้ยตกใจตกใจตกใจอโป
อุ้ยไปผิดห้องไปผิดห้อง
คุณแม่ว่าไออโปอะแต่งหน้าแต่งตัวหลอนกว่าลัชอีกนะ
<laughs>
อุ้ยจดหมายมีจดหมายอะทำไมเราไม่เปิดดูอะ
เรา
เปิดไม่ได้ครับ
หยิบไม่ได้
แล้วสบู่หรือ
ฮะ
อันเมื่อกี้คืออะไร
โอเจอไฟแช็ก
มียางลบด้วยครับเหมือนในลิ้นชักมันจะมียางลบ
โอเจอไฟแช็กโอหยิบไปแล้ว
โปไปเลย
แล้วดินสอเราไม่เอามาล่ะ
โอเจอไฟแช็กใหญ่
ดินสอมันเอาไม่ได้ครับ
โอเจอถ่านไฟแช็กอะ
เฮ้ยเหมือนไฟกระพริบครับ
ไฟกระพริบ
อุ้ยนอน อ๋อแอบ
ฮะ
ทำไมเขาถึงให้เราแอบแสดงว่าต้องมีอะไรสิ
มาแล้วครับ
เฮ้ยมือไปเอง
รัช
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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่คือเขาไปหรือเขามา
มาครับ
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไปแล้ว อ้าว
เอาไปครับ ไปแล้วก็คือจะมีเสียงครับเสียงมันผ่านไป
อุ้ย
เอ๊ะทำไมไฟไม่ดับอ่ะมันควรจะไฟดับนะครับ
ทำไมมันไม่สว่างสักทีมากกว่าไหม
โป กุญแจเอ้ยไม่ใช่ประตูอยู่ไหนหาเจอไหม
อ๋อ ไฟแช็กเอามาจุดไฟอย่างนี้นี่เอง
โอเจอกุญแจ
โอเคเริ่มสว่างแล้วอุ้ย
ตัวนี้ให้เรามองหน้ามันครับโปอย่าเพิ่ง
คือถ้าเรามองหน้าเขาแล้วเขาจะไม่ทำอะไรเราใช่ปะ
มันจะหนีไปครับ
โอ้
โอเจอคอเกต
ย คอเกต เดี๋ยว ยาสีฟันเหรอ โอ้ย
โปผิดประตูประตูอยู่นี่
อโปอยู่ไหน
โอเจอสคิช
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
โปโปโป
ห้องบางห้อง
โอเจอคอเกต
ยังไม่ได้สำรวจครับขึ้น
คอเกตอะไรอโปยาสีฟันเหรอ
ใช่
เพื่อนผมกับเพื่อนเรียกกันแบบนั้นครับเพราะ
ยาสีฟัน
ทำไมต้องคอเกตอะ
มันฟันขาวครับ เพราะมันฟันขาวมันใช้ยาสีฟันครับ
อ๋อใช้ยาสีฟันคอเกต โอ๊ยตายแล้ว
โอ้เปิดเลย อ้าว
หลอนมาก มันหลอนมาก เจ้าคอเกตมันหลอนมากจริงๆทุกคน
มารอด้วยโบ ที่จริงมันชื่อสกรีตครับ
สกรีช โอ้ย
ห้องนี้
เราด้วยเราจะ
เก็บรูปภาพ
เฮ้ย เก็บไปทำอะไรอะ
เก็บไปต่อให้ถูกต้องครับ
ใช่
อ้าวผิด <laughs>
ตอบผิดเฉย
อ๋อ
แล้วตรงนี้ครับประตูมันก็จะเปิด เอาให้ถูกนะโป
ไหน
อะโป
ไหน
ภาพอยู่นู่น <laughs>
<laughs> อ๋อต้องเป็นการต่อให้ถูกต้องแล้วประตูจึงจะเปิด
โอจะเอารูปภาพไปด้วย
เอาโป
ขึ้นอะโป <laughs> อุ๊ย
หยิบรูปภาพไปด้วยเหรอ กระพริบครับ
ได้ยินเสียงอ่ะ
เมื่อกี้ ผมดูผิดหรือเปล่า
เอ้ย
โป เลือกสักประตูเร็วโปตายแน่
ใช่
พี่ผมขอดูเลขก่อนครับ
อันนี้ประตูอะไร
อุ้ยเลขหาย ถ้าเลือกผิดประตูตายครับ ไม่ตายหรอกครับแต่มันจะมีผีไหมชื่อรูป
อยากเจอดูอู้
อุ้ยถูกประตูครับงั้นประตูนั้น นี่ครับรูป
เอาแล้วจะไปทำไมกลัวกลัว แล้วเราเดทไหม
ไม่เดทครับ
อ้าวแล้วทำไมคุณแม่เดทอะ
เลือด คือแค่เลือดหายครับ
แล้วทำไมคุณแม่เดทอะ
แม่โดนลัชครับลัชคนละตัวกัน
อ๋อตัวเมื่อกี้ชื่ออะไรนะดู
ใช่ครับดูป อ้าว เพิ่งจะจูดไปหมดเลยครับ
น้ำมันหมดซะแล้ว ต้องเดินมืดๆซะละ
เอาโป เอาโปมีไฟแช็กอยู่ครับ เอ้ยโปใช้ lockpick เลย lockpick
ล็อกพริก เผ็ดไหม อ๋อไม่ใช่
ถูกไหมอ่ะโปกดสิโอเค
โอใช้ได้สองครั้ง โอใช้ได้สองครั้งนะพี่อังจำเอาไว้
ตอนนี้ก็อุ้ยอะไรดังกุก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 เกิดอะไรขึ้น
นี่ประตูที่เท่าไหร่แล้วอ่ะไม่เห็นเล่าให้แม่ฟังเลย
เฮ้ย โอ้เลือก
ใช่
29 ก็ต่อไปก็ต้องเป็น30ครับไม่ใช่31
29 หมายความว่า100 ประตูเราก็จะชนะแล้วเนาะ
เมื่อกี้ดูครับ เฮ้ยไฟกระพริบโป
ไฟกระพริบทำไมอ่ะ
ประตูห้องนี้ไฟกระพริบไฟกระพริบลัดมาลัดมาลัดมา
อุ้ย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 
ตุยกันแน่
เฮ้ยผมตายแน่ครับ
อุ้ย ตู้
ตุยกันหมด
ตู้อยู่ข้างหน้าครับ
เราถึงประตูที่เท่าไหร่นะ โอ้ my god สรุปคือเราถึงประตูที่
1 ล้าน
ผมตายไปละ
32 32ใช่ไหม
32น่าจะ
30กว่า
ใช่
หนึ่ง
อ่ะ
ครับ
รถด้วยครับ
30กว่าแล้วก็
ประมาณ
เสียตังค์ไปหนึ่ง
แป๊บนึงนะครับ 33ครับประตู 33
เรารอดเรามาถึงที่ประตูที่33แล้วเราก็เดทแต่คุณแม่
ไปครับ มีเพื่อนเล่นด้วย1คนครับบวก 10% มีค่ามีทองค่าทองคงเหลือ
โอ้ ค่าทองคงเหลือ
400
40
รอดมาถึงประตูที่32
คุณแม่นี่รอดมาถึงประตูที่น่าจะ10นี่ <laughs> โอเคคุณแม่ก็ได้รู้แล้วว่า Roblox มันเป็นยังไงแล้ว Doors มันก็เป็นยังไงนะคะวันนี้เราก็เล่นกันมาอย่างเต็มที่แล้วใช่ไหมคะพี่ไอหลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันมานานโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็
ใช่ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่อง
ไฮโอสตอรี่
อัยย์อาโปสตอรี่ กดไลค์กดกระดิ่ง
ให้กดกระดิ่งติ้งติ้ง
ติ้งติ้งสวัสดีครับบ๊ายบ
นี่ครับบ๊ายบา
อ๋อ
ย
าย
เดี๋ยวก่อนสวัสดีเราจะบอกเพื่อนๆว่าเราจะกลับมา review สิ่งต่างๆ ให้เพื่อนๆดูกันอีกรอบแล้ว ไม่ใช่แค่
ไม่ใช่
Cash Game แต่เรามีอย่างอื่นด้วย
ก็มี review ด้วยครับ
มี review เพียบเลย อย่าลืมกดติดตามช่อง อัยย์อาโป สตอรี่ ไว้ให้ดีนะครับ โอเค
สวัสดีครับ